สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ มา ดูใบทุเรียน3สายพันธุ์นะครับใบทุเรียน3สายพันธุ์ซึ่งพี่กบก็จะเอาลงแปลงนะฮะพรุ่งนี้เช้า นะครับก็มาดูนะครับ สายพันธุ์ที่1นะครับนี่นะอันนี้เป็นกิ่งเรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงก็คือลักษณะเป็นแบบนี้นะครับกิ่งกระโดงเป็นแบบนี้เลย นะ ก็ มีที่สวนพี่กบเนี่ยปลูกทั้งกิ่งกระโดงและก็กิ่งข้างนะครับ อันนี้คือสายพันธุ์ที่1ก็คืออะไรครับอันนี้คือใบของหมอนทองนะครับ เนี่ยฮะ นี่ครับยอด ต้นนะครับ อันนี้กิ่งกระโดงต้นจะใหญ่หน่อยนะราคาก็จะแพงกว่ากิ่งข้างนะครับ เหตุผลที่ปลูกกิ่งกระโดงนะก็ปลูกแค่ต้นเดียวเท่านั้นเอง ตรงนั้นที่ไร่เนี่ยปลูกกิ่งข้างเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะใบ หมอนทองนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนเหมือนกันนะคนละสายพันธุ์ใบไม่เหมือนกันนะครับใบไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นใบของหมอนทองนะครับ นะหมอนทองเนี่ยใบจะกว้างและใบใหญ่ใบมันนะ ใบค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ อ่ะมาดูต้นต่อไปครับอันนี้มาดูเนี่ยต้นนี้นะครับ อันนี้ เป็นอะไรครับ กระดุม นะกระดุมนะฮะกระดุมซึ่ง เป็นทุเรียนที่มีชื่อนะในภาคตะวันออกนะในส่วนของ ที่มีชื่อที่สุดก็คือในจันทบุรีนะครับกระดุม โดยเฉพาะแถวอำเภอขลุงจังหวัดจันทร์ตำบลซึ้งเนี่ยดังมากๆเลยนะกระดุมเนี่ยใบกระดุมเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยใบกระดุม นะครับกระดุมกระดุมกระดุมหรือกระดุมนะฮะ นะเป็นทุเรียน อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ อายุการเก็บเกี่ยวจะสั้นนะครับหมายความว่าเพียงแค่ประมาณสัก90วันเนี่ยนะครับก็สามารถ เก็บผลผลิตนะครับ ไป บริโภคได้แล้วนะครับ กระดุมที่สวนของพี่กบก็ จะปลูกนะฮะ เพิ่มขึ้นอีก1ต้นนะฮะกระดุมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือใบหมอนทอง แล้วก็อันนี้ ใบกระดุมนะฮะเห็นไหมครับ ใบจะมีลักษณะแตกต่างกันบ้างนะครับ ยอด ก็เป็นแบบนี้นะกระดุมนะครับ ใบจะกลมๆเล็กๆกว่านะฮะ ครับ ใบเขาจะแบบนี้นะ แล้วก็กิ่ง ลักษณะ ต้นก็จะไม่โตเท่าที่ควรนะครับ ต้นพันธุ์นะฮะก็ไม่ค่อยโตนะครับแล้วก็ ไม่ ไม่ดูเหมือนกิ่งข้างด้วยนะเพราะว่า กระดุมเนี่ยน่าจะเป็น อันนี้คือกิ่งกระโดงนะครับ ของหมอนทองกระดุมเนี่ยน่าจะเป็นกิ่งข้างนะครับ ใบเป็นแบบนี้มาดูต้นต่อไปนะครับเพื่อนครับอาจจะลง เพิ่มอีกนะฮะ อีก3ต้นอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือ ชะนี นะครับชะนีนะฮะไม่ใช่ เขาเรียกว่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชื่อว่าชะนีนะครับ ใบนะฮะ ใบของสายพันธุ์ชะนีนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ชะนีเนี่ยฮะเป็นสายพันธุ์ที่กลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะฉุนนะครับ เนื้อจะไม่เขาเรียกว่าเนื้อจะเวลาสุกงอมเนี่ยจะเละง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สุกยังไม่สุกยังไม่งอมมากเนี่ยโอ้โหเนื้อเขาจะเหนียวนะครับ เหนียวหอมอร่อยมันนะครับ มีกลิ่นฉุนนะครับชะนีนะ กลิ่นของทุเรียนค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ความหอมความหวานนะมีจัดนะครับถือว่าจัดนะครับ ก็เป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งที่พี่กบชอบนะครับชอบทานนะก็เลยเอามาปลูกเพิ่มเติมนะที่ไร่นะอีกนะหนึ่งสายพันธุ์คือชะนีนะครับ นะวันนี้ก็ ทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า สายพันธุ์ของทุเรียนนะ3สายพันธุ์นี้มีใบแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะฮะอันนี้หมอนทองนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ชะนีกระดุมนะครับกระดุมนะครับแล้วก็นี้ก็คือ ชะนีนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะ ก็ฝาก ติดตามนะครับว่า3ต้นนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปครับแล้วพบกันนะในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ